สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนก็คือ การแยกสารเนื้อผสมนะคะ สำหรับการแยกสารเนื้อผสมนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องรู้ความหมายของเนื้อสารก่อนนะคะ เนื้อสารก็คือสิ่งที่เป็นสมบัติทุกส่วนของสาร เราสามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า สามารถจำแนกได้สองชนิด นั่นก็คือสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมค่ะ การจำแนกสารเราจะดูที่สมบัติของสารนะคะ สมบัติของสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน มาดูที่ตัวแรกนะคะ องค์ประกอบของสารนะคะ องค์ประกอบของสารเนื้อเดียวนะคะ ก็จะประกอบด้วยสารหนึ่งชนิดหรือหลายชนิดผสมกันอยู่นะคะ แต่สารเนื้อผสมนะคะ จะมีการรวมกันของสารมากกว่าหนึ่งชนิดนะคะ เนื้อสารนะคะ สารเนื้อเดียวจะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันแต่ถ้าเป็นสารเนื้อผสมเราจะมองไม่เห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อ่ะ สมบัติของสาร สมบัติของสารเนื้อเดียวจะเหมือนกันทุกส่วนเลยนะคะ ส่วนสารเนื้อผสมนะคะ สมบัติแต่ละส่วนของสารก็จะมีความแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น สารเนื้อเดียวได้แก่ทองคำ น้ำเชื่อม อากาศนะคะ ส่วนสารเนื้อผสมก็จะได้แก่น้ำจิ้มไก่ น้ำพริก หรือแม้กระทั่งส้มตำเหล่านี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ เมื่อเรารู้ความหมายแล้วก็ สมบัติต่างๆของสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมก่อนกันแล้วนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการแยกสารเนื้อผสม ซึ่งการแยกสารเนื้อผสมก็จะมีวิธีการที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการกรอง การร่อน การหยิบออก การรินออก การใช้แม่เหล็กดูด การตกตะกอน และก็การฝัด ซึ่งวิธีการเหล่านี้นะคะ เราก็จะใช้แยกสารที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันดังต่อไปนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ การแยกโดยวิธีการฝัดค่ะ ซึ่งการฝัดจะเป็นการแยกของแข็งที่ปนอยู่กับของแข็ง โดยของแข็งนั้นจะมีมวลที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระด้งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการฝัดข้าวนะคะ การฝัดข้าวก็จะมีวิธี ใช้วิธีการร่อนแล้วก็โยนข้าวขึ้นไปบนอากาศเป็นจังหวะ เปลือกข้าวนะคะ ก็จะปลิวออกจากกระด้ง ส่วนที่เหลือก็จะเหลือแค่เม็ดข้าวแล้วก็ปลายข้าวอยู่ในกระด้ง ก็จะสามารถที่จะแยกเปลือกข้าวออกจากเมล็ดข้าวของเราได้นะคะ อ่ะ ตัวต่อไปที่จะพูดถึงก็คือ การแยกสารโดยวิธีการหยิบออก ซึ่งการหยิบออกจะเป็นวิธีการแยกสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็ง ปนอยู่กับของแข็ง ซึ่ง สารนั้นจะต้องมีสีรูปร่าง ขนาดที่แตกต่างกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือใช้มือหยิบหรือใช้อุปกรณ์ในการคีบออกยกตัวอย่างเช่นการ แยกลูกปัดคละสีออกจากกันนะคะการหยิบเม็ด การหยิบเปลือกหอยออกจากเม็ดทรายเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการร่อนการร่อนเป็นวิธีการแยกสาร ที่เป็นของแข็ง รวมกับของแข็งเหมือนกันนะคะแต่ของแข็งนั้นมีขนาดที่แตกต่างกันและมีขนาดเล็กเราไม่สามารถที่จะใช้มือหรือใช้อุปกรณ์ในการ หยิบออกได้นะคะดังนั้นเราจึงใช้วิธีการร่อนอุปกรณ์ในการร่อนก็ได้แก่ตะแกรงกระชอนนะคะโดยเราก็จะนำสารที่เราต้องการแยกนั้นมาใส่ตะแกรงแล้วทำการร่อนนะคะสารที่มีขนาดใหญ่กว่ารูตะแกรงก็จะติดอยู่ชั้นบนตะแกรงนะคะส่วนสารที่มีขนาดเล็กก็จะหล่นจากรูตะแกรงลงมาด้านล่างนะคะยกตัวอย่างเช่นการร่อนแป้งทำขนมนะคะซึ่งแป้งอาจจะเป็นเนื้อหยาบๆแต่ถ้าผ่านการร่อนแล้วเราก็จะได้แป้งที่มันละเอียดมากขึ้นนะคะหรือที่เราพบเจออาจจะพบเจอในชีวิตประจำวันนะคะการร่อนทรายที่เขาใช้ในการก่อสร้างนะคะทรายที่เราซื้อมาอาจจะปนด้วยเศษ หินเศษไม้หรือเศษปูนนะคะเราก็จะใช้การร่อนเมื่อร่อนแล้วเราก็จะได้ทรายละเอียดที่เหมาะสำหรับการก่อสร้างนะคะเหล่านี้เป็นต้น อ่ะต่อไปการรินนะคะการรินออกนะคะเป็นวิธีการแยกสารที่อ่าเป็นสารที่ผสมกันระหว่างสารที่มีสมบัติเป็นของแข็งปนอยู่กับของเหลวซึ่ง ของแข็งจะไม่ละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับของเหลวนะคะโดยนะคะ ตัวอย่างที่เราจะพูดถึงนะคะนั่นก็คือการแยกน้ำสาวข้าวออกจากเมล็ดข้าวนะคะซึ่งเราก็จะใช้วิธีการรินออกนะคะโดย มีภาชนะที่จะรองรับน้ำสาวข้าวแล้วก็มีภาชนะที่เราใส่เม็ดข้าวที่เราแช่น้ำไว้นะคะอันนี้เป็นวิธีการแยกสารอีกชนิดหนึ่งที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ อ่ะอีกวิธีการหนึ่งคล้ายๆกันกับการรินออกนะคะนั่นก็คือการตกตะกอนเป็นวิธีการแยกสารที่เป็นของแข็งปนอยู่กับของเหลวเหมือนกันนะคะโดยสารที่เป็นของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลวมีลักษณะขุ่นนะคะ เช่นน้ำคลองอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะทำให้น้ำคลองที่มันมีลักษณะขุ่นนั้นใสขึ้นมาได้โดยทำให้อ่าโดยใช้วิธีการตกตะกอน ซึ่งสารที่จะช่วยให้การตกตะกอนนั้นเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนั้นนั่นก็คือสารส้มนะคะโดยการนำสารส้มมาแกว่งลงในสารผสมนั้นทิ้งไว้สักพักน้ำน้ำคลอง ที่ขุ่นๆมันก็จะใสขึ้นเนื่องจากว่าอนุภาคในสาร ในสารส้มนะคะมันจะไปเกาะตัวกับของแข็งที่เป็นตะกอนที่ปนอยู่กับน้ำขุ่นช่วยให้ตะกอนนั้นมันหนักขึ้นและมันเกิดการตกตะกอนได้เร็วขึ้นนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะการแยกสารโดยวิธีการกรองนะคะการกรองก็เป็นวิธีการแยกสาร เนื้อผสมที่เป็นของแข็งปนอยู่กับของเหลวนะคะซึ่ง อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือตะแกรงผ้าขาวบางแล้วก็กระดาษกรองนะคะวิธีการนะคะเราก็จะนำสาร เนื้อผสมเทลงในตะแกรง นะคะหลังจากนั้นนะคะ สารที่เป็นของแข็งนะคะ ที่มีขนาดใหญ่มันก็จะติดอยู่กับตะแกรงเราก็จะได้สารที่เป็นของเหลวที่มีแค่ของเหลวไม่มีสารอื่นมาเจือปนนะคะอันนี้ก็คือวิธีการกรองนะคะ ต่อต่อไปนะคะการใช้แม่เหล็กดึงดูดออกนะคะการใช้แม่เหล็กดึงดูดออกนะคะเป็นการแยกสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็ง ปนอยู่กับสารแม่เหล็กนะคะโดยอุปกรณ์ที่เราใช้ในการแยกนั่นก็คือแม่เหล็ก วิธีการก็คือถือถือแม่เหล็กเหนือสารผสมนั้นนะคะแม่เหล็ก อ่าแม่เหล็กมันก็จะดูดกับสารที่มีแม่เหล็กออกจากสารที่เราต้องการแยกยกตัวอย่างเช่นผงตะไบเหล็กที่ปนกับ เม็ดถั่วเขียวนะคะหรือถ้าเราพบเจอในอุตสาหกรรมนะคะเป็นการแยกขยะซึ่งเราจะใช้แท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่แยกเศษเหล็กที่มันปนอยู่กับสารอื่นนะคะแยกออกจากกันได้นะคะเหล่านี้เป็นต้น อ่ะสรุปนะคะการเลือกใช้วิธีการแยกสารเนื้อผสมนะคะจะแบ่งออกเป็นสามวิธีหลักๆนะคะหนึ่งนะคะของแข็ง ปนอ่ะของแข็งปนอยู่กับของแข็งนะคะเราจะใช้สามวิธีได้แก่การฝัดการหยิบออกแล้วก็การร่อนค่ะซึ่งการฝัดเราจะใช้ในกรณีที่สารนั้นมีมวลแตกต่างกันเช่นการฝัดข้าวนะคะการหยิบออกเราจะใช้ในกรณีที่สารนั้นมีสีและก็รูปร่างที่แตกต่างกันนะคะโดยเราจะใช้การหยิบออกเช่นการหยิบเปลือกหอยออกจากเม็ดทรายค่ะแล้วก็การร่อนการร่อนจะมีขนาดที่เราจะใช้ในกรณีที่สารนั้นมีขนาดแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นการร่อนแป้งการร่อนทรายค่ะ อ่าต่อไปนะคะการ แยกของแข็งที่ปนอยู่กับของเหลวนะคะเราจะใช้วิธีการกรองเช่นการกรองน้ำกะทิการกรองน้ำใบเตยนะคะแล้วก็ตัวที่สองนะคะการทำให้ตกตะกอนแล้วการ การรินออกนะคะยกตัวอย่างเช่น การแยกน้ำซาวข้าวออกจากเมล็ดข้าวนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือการแยกของแข็งที่ปนกับสารที่เป็นแม่เหล็กวิธีการใช้ก็คือใช้แท่งแม่เหล็กในการดึงดูดออกนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ การแยกสารเนื้อผสมก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจและนำไปใช้ ในการ เรียน ต่อไปได้นะคะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับมาดูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ